นะคะโอเคลิสาลามูนค่ะ
เย้ เจเจลามูนค่ะ
พลอยแนบลามูนค่ะ
เย้
และ member ลามูนคนที่สี่ของเราค่ะ พี่บอส
พี่บอสค่ะ
คือพิเศษมากมีพี่บอสมาเล่น
ใช่
ใช่ เป็นเวอร์ชันอะคูสติกนะคะ โชว์ของเราวันนี้ ก็ในเมื่อกี้ที่จบไปนะคะ เราเพิ่งปล่อยไปเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะแล้ว
ชื่อเพลงว่า Wish Moon นั่นเองนะคะ
ค่ะ
เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่เอ่อเหมือนขอพรเนาะ ขอพรกับพระจันทร์ว่าอยาก
ใช่
ถูก
ได้ อยาก
อยากให้คือสมหวัง
อยากได้อะไรก็
อ่า
อยากได้สมหวังอยากอะไรก็ตามก็คือขอกับพระจันทร์นะคะ
เออ
ซึ่งเพลงจะมีคำว่าปีนี้เนาะแต่คือปล่อยปีที่แล้วไม่ได้ใช้ได้แค่ปีที่แล้วนะคะ
ถูกต้อง อืม
ใช่ เพราะว่าเขาบอกไว้ว่าจะขอพรกับพระจันทร์ให้ปีนี้
ปีนี้
ใช่
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นปีนี้เราก็เลยเอามาร้องอีกเนาะ
อ่ะ
ถูกค่ะ
แล้วมันก็ร้องได้ทุกปีแหละ
ถูก
ถ้าใครอยากจะขอพรอะไรอยากจะสมหวังอะไรฝากฟังเพลงนี้ด้วยนะคะ
ที่จริงใช้เทศกาลไหว้พระจันทร์ได้นะคะ
เออเหรอ
แต่ยังไม่ถึง
ใกล้หรือยังยัง
หรอได้ด้วยเหรอ เออ อ่ะแล้วมันก็จะมีอีกเพลงหนึ่ง
เพลงอะไรเพลงอะไรคะเนี่ย
อ่ะอีกเพลงหนึ่ง
เพลงอีกเพลงหนึ่งมันก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันดังขึ้นทุกปีเนาะ
มันก็ต้องดังขึ้นค่ะ เพราะว่ายอดวิวถอยหลังไม่ได้นะคะ
เอ้ย
ยอดวิวเพิ่มขึ้นทุกปี
เออเอาจริงเราภูมิใจกับเพลงนี้มากเลยเนาะ
อ่าแต่ว่า
เพราะว่า
เพราะว่าเราพูดทุกครั้งเลยอะที่แบบว่าจะจบด้วยเพลงนี้เราจะพูดตลอด
ถูกเดี๋ยวนี้เรามีอีก point หนึ่งที่แบบเราเอาเพลงนี้มาพูดหน่อย
อ่ะพูด
คือเรามีเรื่องน้อยใจบางอย่าง
มีอะไร
ทำไมคะ
คือไม่ได้เก็บเพลงโดยตรง แต่ว่าคือมักจะมีคนเข้าใจผิดว่า ชื่อวงเราอ่านเหมือนชื่อเพลงนี้
ใช่
เฮ้ยหรือเราลองถามกันดีกว่าว่า
เออคิดว่าเพลงอะไร
พวกเราชื่อวงว่าอะไรคะ
มีใครรู้ไหม
ลามูนเฮ้ย
ลามูน
ไม่ไม่เข้าใจผิดเข้าใจถูก
ขอบคุณค่ะที่จำได้
ขอบคุณค่ะ ก็เพลงที่พูดถึงอ่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วเพลงมันชื่อเราแก้แก้แก้
ก็ เราจะแก้ให้ทุกคนแบบทุกคนฝากอัด TikTok ไปลงว่าพวกเราชื่อวง
อืม ลามูนนะคะ
ลามูน ที่ร้องเพลงละมุน มีความลากนิดหน่อย
มีความไม่มั่นใจนิดหน่อย อ่าโอเค ถ้าอย่างนั้นทุกคนรู้ชื่อเพลงแล้วนะคะ
อืม
งั้นเราไปฟังกันเลยค่ะ เพลงละมุนค่ะ
เย
ไปค่ะขอหยิบอาวุธนิดนึงนะคะ
้
เธอคงไม่เคยรู้ตัวเลยใช่ไหม ว่ามันมีใครที่เขาอยู่ไม่ไกล จะเก็บเอาไปไว้ เก็บเอาไปฝัน คิดไปตั้งไกล เธอคงไม่เคยได้ยินเลยใช่ไหม ว่ามันมี เพลงที่รออยู่ในใจ ที่ตอบความคิดถึงอยากส่งไปให้ถึง กับสายลมวันนั้น เพียงได้เจอกันในวันนั้น ฉันก็เฝ้าฝันไปถึงไหน แต่เพ้อไปถึงเธอวันที่ฉันคอยละเมอไม่รู้ว่าเธอนั้นคิดอย่างไร ยิ้มเธอละมุนจนหัวใจต้องหวั่นไหว สายตาละมุนอย่าจ้องกันนานได้ไหม มีคนตกหลุมรักเพราะความน่ารักไม่รู้จะต้องห้ามใจยังไง เสียงที่ละมุนทำให้ใจยิ่งหวั่นไหว อย่าให้คุยไปมากเกินใจได้ไหม เพราะเธอเธออย่ายิ้มอย่าทำแบบนั้น อย่าให้ใจของฉันคิดไปไกลจนอดใจไม่ได้เลย 君に歌う歌は君で溢れるからいつまでもキラキラと輝くの絶対から夢を見たままする君のことばかり私だけかしら。柔らかな微笑みに照れちゃう優しい瞳。可愛くて愛しくて好きが止められない。緩やかなその声が私を惑わせるから、もう願い始めてこの心飛んでいっちゃう目に。ยิ้มเธอละมุนจนหัวใจต้องหวั่นไหว สายตาละมุนอย่าจ้องกันนานได้ไหม มีคนตกหลุมรักเพราะความน่ารักไม่รู้จะต้องห้ามใจยังไง เสียงที่ละมุนทำให้ใจยิ่งหวั่นไหว อย่าให้คุยไปมากเกินใจได้ไหม ก็เธอใจได้ยิ้มอย่าทำแบบนั้น อย่าให้ใจของฉันคิดไปไกลจนอดใจไม่ได้เลย จนอดใจไม่ ได้เลย ไม่ได้เลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แอบร้อง เป็นบ้านอยู่แล้วค่ะ ไม่รู้ว่ารักเธอมันมีเท่าไหรที่ผ่านมาเคยเจ็บมาเท่าไรจนวันนี้ที่ฉันนั้นได้พบเธอ ได้พบเธอ ลมหนาวที่พัดวันนี้ผ่านไปอย่างที่มืดมิดไม่เหมือนเธอโอบกอดฉัน เธอทำให้รู้จักกับความรัก เพราะวันนี้เธอทำให้ฉันนั้นเปลี่ยน เปลี่ยนจากใจที่เคยด้านชา ให้กลับมา แข็งแรงอีกครั้ง บอกลาความเหงา กับใจที่มันเคยเช้า เธอคือตัวแทนของความรักที่คอยรักษาบรรเทา ประกอบหัวใจของฉันที่แตกร้าว ขอมีเธอเป็นคนสุดท้ายที่ฉันจะรักและดูแลตลอดไป ขอบคุณที่ทำให้รู้รักเป็นยังไง เคยคิดว่าหัวใจที่แตกสลายคงไม่มีทางหายแต่วันนี้เธอประกอบมันเหมือนมันเกินฝันที่เคยวาดเอาไว้ เพราะวันนี้เธอทำให้ฉันนั้นเปลี่ยน เปลี่ยนจากใจที่เคยด้านชา ให้กลับมาแข็งแรงอีกครั้ง บอกลาความเหงา กับใจที่มันเคยเช้า เธอคือตัวแทนคำว่ารักที่คอยรักษาบรรเทา ประกอบหัวใจของฉันที่แตกร้าว ขอ มีเธอเป็นคนสุดท้ายที่ฉันจะรักและดูแลตลอดไป ขอบคุณที่ทำให้รู้รักเป็น ยังไง กับใจที่มันเคยเช้า เธอคือตัวแทนคำว่ารักที่คอยรักษาบรรเทา ประกอบใจของฉันที่แตกร้าว มีเธอเป็นคนสุดท้ายที่ฉันจะรักดูแลตลอดไป ขอบคุณที่ทำให้รู้รักเป็นยังไง ขอบคุณที่ทำให้รู้รักเป็นยังไง ขอบคุณที่ทำให้รู้รักเธอเท่าไหร ขอบคุณที่ทำให้รู้รักเธอแค่ไหน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ซึ้งไหมคะทุกคน เพลงนี้ซึ้งไหมคะ
เพลงนี้เป็นเพลงที่อยากจะใช้บอก
ใช่ค่ะเรียกว่าเราเรา
โอเคค่ะ ค่ะ ก็พวกเรานะคะขอขอบคุณงาน POP ค่ะ แล้วก็ Siam Center ด้วยนะคะ ที่ให้โอกาสพวกเราได้มาร้อง แล้วก็ได้มาเจอกับทุกๆคนในปีนี้นะคะ ก็ดีใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่านี่เป็นงานแรกของเราเนาะในปีนี้
ใช่
ก็รู้สึกดีใจที่มีทุกคนอยู่ด้วยนะคะ ตั้งแต่ต้นปีเลย
ใช่วันนี้ทุกคนมากันเยอะมากๆ
ก็
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ใช่แล้วขอบคุณค่ะ มีกำลังใจในการร้องเพลงขึ้นเยอะเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วเราก็แบบวันนี้มันเนื่องในเวทีแรกของปีเนาะ
อืมอืมเราก็เลยมีอะไร
คือพิเศษ
พิเศษเพิ่มพิเศษหลายอย่างอยู่
อะไรเหรอคะใช่ค่ะ
คือจะบอกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราเคย spoil
ใช
อ่ะ
ที่นี่ด้วยนะในปีที่แล้ว
่ ที่นี่ที่นี่ที่แรกเนาะตอนนั้นที่เรา spoil ไว้
แต่เราเราทำท่า
อ่ะแต่เราทำท่าแต่วันนี้มีอะไรมา spoil เพิ่ม
ค่ะ
มีคนจดไหมคะ มีคนยังจำได้ไหมว่าเรา spoil อะไรไว้นะคะ อ่ะ
ถามก่อนสเพลง spoil เลยนะคะ
เพลง
ไม่ถูก
อ่ะ
อุ้ย
ต้องไม่
ถูกต้อง
นอกจากเพลงใหม่แล้วมันจะมีอะไรอีกคะ
อ่ะนั่นสิคะ
มันก็เดาไม่ค่อยยากเท่าไหร่หรอกค่ะ
เราเคย spoil อะไรไว้นะ ตอนนั้นเราทำอะไรไว้
เราเคย spoil ชื่อเพลงค่ะ
เราทำยังไงนะเรา
เราทำแบบ
เราทำท่านี้
เออ
สิ่งนี้คืออะไรคะ
อ่ะทำอะไรคะฝั่งนี้ไม่เห็นอะไร
อ่ะ ชื่อเพลงใหม่นะคะ
ใช่ค่ะแบบ อะไรประมาณนี้
อ่ะ
แต่วันนี้เรามี
อะไรนะคะ ตามระเบียบรัก
อ๋อตามระเบียบรักเหรอคะ
เป็น feel แบบ เอ่อทหารเนาะ
เฮ้ยแต่ว่าชื่อ
ตามระเบียบพัก
ชื่อนี้น่าจดเนาะ
น่าจด
ตามระเบียบพักเหรอ
อ่ะแต่ว่าวันนี้เราจะมา spoil เพิ่มนะคะ นอกจากชื่อเพลงวันนี้เราจะ
โอเค
spoil
อีกนิดนึง
เนื้อเพลงเลยเออ
เออ อีกนิดนึง สักหนึ่งท่อนสักหนึ่งท่อน
อ่ะสักหนึ่งท่อนอ่ะเดี๋ยวเราลองฟังดูก่อนเนาะ
ตื่นเต้น
อ่ะ
ถ้าฉันเข้าไปใกล้บ่อย ก็คิดซะว่าบังเอิญอ่อย
ลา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 
เฮ้
เอ้ย
ย เป็น feel นี้ เป็น feel เหมือนเพลงเด็กเล็กอะไรอย่างเงี้ย
อะไรคะเมื่อกี้มีการแบบล้อเลียนกันแบบแบบนี้หรือเปล่าล้อเลียนล้อเลียน
แต่ทุกคนไปฝึกร้องกันนะคะ
อ่ะ
เพราะว่าเพลงใหม่จะมีท่อนนี้แน่นอน
ถูกต้อง
แล้วก็ครั้งหน้าถ้ามาโชว์ครั้งหน้าแล้วเราได้แสดงเพลงนี้เราจะยื่นไมค์ให้ทุกคน
อ่ะ ทุกคนต้องเล่นไป
ลาลาลา
ทุกคนจะ
กับเรา
แน่นอน
ต้องร้องท่อนลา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 
ถูกต้อง
ถูกต้อง อ่ะ
ค่ะ
อะไรอะ
อ้าวช็อตอ้าวช็อตช็อต
ไม่ใช่
นอกจากที่เราจะมา spoil เพลงใหม่แล้วนะคะเนื่องจากวันนี้เป็นครั้งแรกที่เรามาโชว์เนาะในปี
ค่ะ
อืมอืม
นี้ ก็มีเพลงที่เราไม่ได้เล่นมานานแล้วเอามาโชว์ด้วย
ประมาณสิบปีหรือเปล่าคะ
อืมไม่ถึงค่ะ
นาน
คือนานแค่ไหน
นานนานไปนิดนึง
เป็นเพลงแรกของเราเอางี้
อ่าเป็นเพลงแรกของเรา
อ่า เพลงเปิดตัว
มีคนดีใจ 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 เพราะว่าเราไม่ได้เล่นเพลงนี้กันมานานแล้วนะคะทุกคน เป็นเพลงที่แบบก็บุกเบิกของเรา
เขาดีใจขนาดนี้ต้องถามเขาแล้วค่ะว่าเพลงอะไรคะ
อ่ะเขาเดินหนี
เขาเดินหนีเลยค่ะ
มันเป็นเพลงที่สามารถใช้ในเดือนหน้าได้ค่ะ
ค่ะ อ่าถูกต้องจริงๆก็ใช้ได้ทุกวัน
แต่จริงๆใช้ได้ทุกวัน
เพราะว่าทุกวันคือ
วันแห่งความรักค่ะ
วันแห่งความรัก
ตอนนี้มองหน้าทุกคนใช่ปะรู้สึกว่าทุกคนน่าจะคิดว่าแบบมันพูดเยอะกว่าร้องเพลงนะ
มาขนาดนี้ละ อ้าวทอล์กโชว์ไงคะมีคนหัวเราะด้วยเหรอคะ
เห็นไหม มีคนคิดแน่นอนเลย มันพูดนานกว่าร้องเพลง
ไม่อยากฟังพวกเราพูดเหรอคะเอออยาก
เราเราเดินขึ้นไปหาคนดูหน่อยไหมคะเราอยู่ไกลไปนิดนึง
อ่าอ่าอ่า
ไหนคะอยากลอง test ว่าถ้าเดินตรงนี้จะได้ยินไหมมอนิเตอร์
ได้ยินอยู่นะคะ
โอเค
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
อย่ากลัวค่ะฉีดยาแล้ว
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมายื่นไมค์ตรงนี้นะคะ เพลงต่อไป โอเคไหมโอเคเนาะ
อ่ะก็คือเราจะเลือกได้หรือยังคะเพลงต่อไปเนี่ย
ถึงเวลาหรือยัง คือพี่บอสอะแบบ ว่า
test test
หลายรอบแล้วเหมือนเรียกอะเรียกหลายรอบแล้ว
บอกว่าอยากฟังอะไรนะคะ Oh my god
โอ้
อะไรนะคะ
ตอนนี้สามารถเราเรามีร้องไปแล้วใช่ไหมในโซเชียลมีเดียของเรา
ถูกต้องอ๋อ
ใช่อันนั้นสามารถไปฟังได้นะคะ
ได้
ตอนนี้ฟังวันแห่งความรักกันนะคะ
เอ้ยเฉลยเลยเอามาค่ะ
ไปค่ะ
ถึงเวลาแล้วค่ะที่เราจะเลิกพูดนะคะ เราไปเข้าเพลงกันเลยค่ะ เพลงวันแห่งความรักค่ะเอ้ยใครร้องได้ใครร้องได้ช่วยร้องหน่อยนะคะ ลิ้นพัน
จากชีวิตที่แสนธรรมดาตื่นตอนเช้าและลืมตาขึ้นมา แค่กอดแค่ความเหงาไม่มีใครเขาและคนยังฝัน บางทีเคยรักเคยเข้าใจ มีคำว่ารักแต่ไม่เคยได้ใช้ เธอนั้นที่เปลี่ยนชีวิตฉันให้ไม่เหมือนเคย จะเขียนเรื่องราวของเรามากขึ้นในทุกวัน จะเปลี่ยนให้ฝันที่เคยฝันให้กลายเป็นเรื่องจริง เธอทำให้ทุกวันคือวันแห่งความรักให้ทุกวันคือวันแห่งความฝัน
จะเติมความหมายให้หัวใจ เธอคือสิ่งนั้นที่หายไป
ทุกทุกวันคือวันแห่งความรักเพราะมีเธอที่คอยเป็นความรักโปรดอยู่ข้างๆกันโปรดอยู่ตรงนี้นาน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 ตลอดไป เธอคือกับฟ้าที่ความห่วงใยในยามเช้า จะเป็นคนให้หัวใจนะ ยามที่ฉันเจ็บก็เหมือนมีใครเจ็บอยู่ข้างๆกันปลอบประโลมในวันที่ใจท้อ
เวลาที่ยิ้มก็ยิ่งตัวดาวเพราะมีเธอ เวลาหัวเราะก็เพราะเป็นเธอ
ขอบคุณที่อยู่ในทุกวันและไม่เคยปล่อยมือฉันไปไหนเลยจะเขียนเรื่องราวของ
เขินนะเนี่ยมองขนาดนี้
มากขึ้นในทุกวัน จะเปลี่ยนให้ฝันที่เคยฝันให้กลายเป็นเรื่องจริง
เธอทำให้ทุกวันคือวันแห่งความรักให้ทุกวันคือวันแห่งความฝัน
จะเติมความหมายให้หัวใจ เธอคือสิ่งนั้นที่หายไป ทุกทุกวันคือวันแห่งความรักเพราะมีเธอที่คอยเป็นความรักโปรดอยู่ข้างๆกันโปรดอยู่ตรงนี้นาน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 ตลอดไป อยู่เป็นความรักของฉันอย่างนี้ได้ไหม
แม้เวลาเปลี่ยนขอเธออย่าเปลี่ยน
ก็ฉันเอาไว้นานบอกเลยจากนี้ จะทำให้ทุกวันคือวันแห่งความรักให้ทุกวันคือวันแห่งความฝัน
จะเติมความหมายให้หัวใจ จะคือสิ่งนั้นที่หายไป
ทุกทุกวันคือวันแห่งความรักเพราะมีเธอที่คอยเป็นความรักอยู่ข้างๆกันโปรดอยู่ตรงนี้นาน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 ตลอดไป
อยู่ใกล้ๆกันหน่อย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะอ่ะเราก็ร้องเพลงครบแล้วเนาะวันนี้
ฝากพวกเราลามูนด้วยนะคะ
น่ารักมากๆเสียง
โอ้ย ไม่อยากให้จบเลยอ่ะอยากฟังทั้งวันทั้งคืนเลยอ่ะ
โอ้โห
หมายถึงว่าฟังพวกเราพูดใช่ไหมคะ
เพิ่มเซตไหม <laughs> พูดก็เก่งร้องเพลงก็เก่งเช่นเดียวกันครับ
เฮ้ยขอบคุณค่ะพูดไปแล้วครึ่งโชว์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เพิ่งมีคนเคยชมว่าพูดเก่งนะเนี่ย
ปกติ
จริงๆพูดเก่งแล้วก็ร้องเก่งด้วยไง
ค่ะค่ะ เฮ้ยขอบคุณค่ะ
โอ้
เรียกว่าครบเครื่องความเป็นศิลปินนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อาจอาจจะยังขาดนิดนึงค่ะเต้น
หาเต้นไหมครับ สักหน่อยไหมครับ
อ้าวใครบอกพี่เจเต้นไม่ได้
เออ
โอ้โห ส่งมาขนาดนี้ละ
พี่เจคนเดียวนะ พี่เจคนเดียว
เฮ้ย เมื่อกี้เราก็มีเราซ้อมอยู่นะเต้นน่ะ
อ๋อ
เออ
อ๋อนิดนึงนิดนึง
เจ็บ เจ็บนิดๆนะครับ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ เห็นไหมแต่แสดงว่าเต้นไม่ได้ต้องไปฝึกมาเพิ่มนะคะ
<laughs>
อ่ะอ่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้น้องโบได้ยินพี่พี่ spoil เพลงอะไรกันหรอคะอยากรู้ว่าจะมีเพลงใหม่หรือเปล่าแล้วก็จะได้ฟังประมาณตอนไหนอ่ะ
อ่าโอเค อยากจะถามค่ายเลยค่ะว่าพูดได้ไหมคะ
อุ้ยบอกได้หรือเปล่า
บอกได้หรือเปล่า
spoil spoil เล็กๆ spoil เล็ก
ได้เลยใช่ไหมคะ
อ่ะ
ๆเอาพูด
เล็กๆอ่าโอเคโอเคโอเค
ช่วงไหนอะช่วงไหนปล่อยช่วงไหน
ก็คือในเร็วๆนี้ as soon as possible
อ่า
ประมาณ ต้นเดือนหน้าน่า
ประมาณ
คือไม่เกินเดือนหน้าเอางี้ไหม
จะได้ฟังกันค่ะ อืมไม่เกินเดือนหน้า
โอเค
ไม่เกินเดือนหน้า
ไม่เกินเดือนหน้าแปลว่าอะไรอ่ะสักต้นเดือนหน้าค่ะ
ภายภายในเดือนหน้าค่ะ ปล่อยแน่นอน
แปลว่าถ้าอยากรู้ว่าวันไหนต้องตั้งแจ้งเตือนไว้ใช่ไหมให้มันรู้
ถูกต้องค่ะ
ใช่ครับ
เอา
ปักหมุดแจ้งเตือนไว้เลย
ต้องเข้าไปดูทุกวันค่ะ
รอรอดูเองเนาะ
แล้วก็แชร์ story หาศิลปินนะครับ ว่าปล่อยเพลงใหม่เมื่อไหร่
อ่
ใช่ค่ะ
นะครับ ให้ศิลปินแบบเอออยากปล่อยแล้วนะจริงๆศิลปินน่ะเตรียมพร้อมแล้วนะครับ
า
ต้องรอทางค่ายด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ อ่า
โอเคค่ะ
อ่ะ ถ้าทุกคนนะครับผมตอนนี้พร้อมมาแล้วเดี๋ยวเราพาทุกคนมาถ่ายรูปกันดีกว่านะครับ
ค่ะ
วันนี้เรามี keyword ให้กับลามูนด้วยครับผม ให้พูดคำว่าลามูนป๊อปปะ
โอเค
นะครับ
อ่า
โอเค
อ่า
ลามูนมี keyword อยากให้แฟนๆพูดไหมครับในวันนี้
ฮะ
เอ้ยเอ้ยดีดีอันนี้ดี
ลามูนป๊อปปะ
ป๊อปเปอร์ได้ไหม
ตามด้วยป๊อปเวอร์
อ่า
อ่
เออ
โอเคได้
าได้ได้ได้
เป็นไปได้ครับ
เลย
อ่ะเราจะพูดยังไงกันก่อนนะ
ก็เราจะพูดอันหนึ่งสองสามลามูนป๊อปป่ะ
ลามูนป๊อป
ป๊อปเปอร์โอเค
ถูกต้องขอขอแบบเวอร์อย่างนี้นะคะ
เวอร์นะครับ
ขอรอเรือค่ะ
ขอเราเรือกัน
เออเวอร์แบบมีกำลัง โอเคถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยครับผม
พี่หอหีบกำลังอีกนะคะ
โอเคค่ะ
มา
อ่าโอเคค่ะมาถ่าย
มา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 
นะคะนั่งค่ะนั่งค่ะ
รูปกันนั่งนั่งไหมคะ
เราต้องนั่งใช่ไหมคะ เราจะบังอ๋อนั่งโอเคค่ะ
นั่งดูค่อยๆนั่งนะคะ
ฮึบ
โอเคคร
วันนี้นะคะ พวกัเราขอลาไปก่อนค่ะ
บ ขอบคุณลามูนครับ
ขอบคุณค่ะ
เก่งมากๆครับ
ก็ขอให้พี่มิวสิกนะคะ มีแต่ความสุขก็ปีนี้ปีใหม่แล้วก็ขอให้เอ่อทุกสิ่งทุกอย่างในปีนี้มีแต่ความสดใสเหมือนกับรอยยิ้มที่พี่มิวซี่มีให้นะคะ
ตรุษจีนปล่อยเพลงตรุษจีน
ได้ ได้ยินแล้วเนี่ย
อ๋อ สปอน